สวัสดีค่ะ ดูอะไรอยู่ในมือต้องขอบขอขอบคุณน้องอะไรนะ ลืมชื่อไปละเชียวนี้มาฝากอะค่ะเออลืมชื่อขอโทษจริงๆค่ะคุณน้อง แม่เขาชื่อคุณติ๊กนะคะเออ อย่างน้อยจำชื่อแม่ก็ยังได้ดีเห็นไหมล่ะ อือฮึอแมนด้าน้องอแมนด้าเออ ใช่ไหมถ้าจำจำใช่ค่ะ Darling, do you like durian?
Sure, it's great.
ดูพี่แกล้งสามี
Only thing I like more than durian is sex.
Why? Darling is on Socialcam สิบแปดบวกนะคะ
Oh.
สามีพี่วิมพูดชอบพูดทะลึ่งนี่ค่ะ พี่วิมก็เอาทุเรียนมาเปิดอย่างเงี้ยค่ะ ในช่องแอร์ให้มันเหม็นในรถค่ะ
Well, it looks like you're squeezing it out there, honey. Ooh, ooh.
เดี๋ยวรถจะเหม็นค่ะ
Oh, go for it, honey. <laughs>
ชีทะลึ่งเห็นไหมล่ะ
Come on. Oh, <laughs> oh my God.
ของฝากอะไรก็ช่างเถอะค่ะ อืมฟินมากเลยค่ะ ขออีกครั้งนึงค่ะ อีกครั้ง one more time
One more time.
อ่ะอ่ะ
Oh, <laughs> don't bite so hard.
บ๊ายบาย